เอาแล้ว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 พี่น้องไปแล้ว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 เอ้ยไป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  สะดุ้งไปแล้วคนผู้อยู่บุญนะพี่น้องเอ้ยไปไปไป ไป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  ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ เอาอยู่บ่พี่น้องอยู่บ่รุ่นกัน ไปน้ำสะดุ้งตอนนี้น้ำสะดุ้ง น้ำสะดุ้งเอ้ย อยู่บ่ เฮ้ย อยู่บ่พี่น้องอยู่บ่ปลดข่าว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  อาจจะยังอยู่ครับลากอยู่ครับพี่น้องลากอยู่ อยู่บ่อยู่บ่ อยู่บ่ แห่เข้าไปแล้วแห่เข้าไปแล้วโอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ครับพี่น้องยังอยู่ แม่นบ่แม่นบ่ แม่นบ่พี่น้องแม่นบ่ตุ่มมาเลยตุ่มมาเลย เอาตุ่มเอาตุ่มเอาตุ่มเอาครับตุ่มเอา ตุ่มเอาตุ่มเอา เอา อุ้ยยังอยู่ยังอยู่อีหลีเนี่ย เอา อุ้ยบาดสีได้พี่น้อง เอา อย่าจืออย่าจือ ได้อีหลีพี่น้องเอ้ยเขาสะดุ้งครับลากตกบ่ตกแพ้แต่ว่าสะดุ้งหลุดมือหมดแล้วครับ นี่ครับ ใส่บักใหญ่ครับพี่น้องเอาอุ้มแล้ว น่าจะอุ้มขึ้นเรือบ่ วาดใหญ่แห้งครับพี่น้องใหญ่แห้ง เอา อุ้ยได้เสย เอา นี่แหละครับ เอ้ยใหญ่แห้งพูดละครับใส่ละ40 50คือเก่าละครับใส่ปลาบึกนะครับ โอ้หมานขนาดนี้มันอาจจะเมื่อยแล้วล่ะพี่น้องช่วงท้ายๆครับ ช่วงท้ายๆจังไดไปถือเพิ่นผู้นี่ เอา นี่แหละครับกำลังมัดหางบ่ครับนะครับ เอามัดแล้วครับพี่น้องมัดแล้ว โอ้ยหลุนน้ำเพิ่นนึกว่ามันสิหลุดครับเพิ่นปลดข่าวท่านใครอยู่เพิ่นปลดข่าวท่านพี่น้อง นะครับปลดข่าวท่านก็ได้อย่างสี่แหละครับพี่น้องเอา ลากขึ้นครับ อ๋อถูกเอา นี่ครับใส่40ประมาณพอละเบิ่งทุก เรียบร้อยครับผม ยังอยู่ยังมีนะครับยังมีอยู่นะครับ คนเริ่มห้างแล้วแต่ว่า ปลาก็ยังนั่งถืออยู่ปลาบึกนาจะเหลือนะครับใส่100 โลยังไม่ทันเห็นไปเอาขึ้นนะครับ มาเบิ้งพี่น้องมาเบิ้งนี่ละเมื่อกี้ลากสะดุ้งไปเมื่อกี้นี่
ก็สิเป็นแต่ได้ที่หนึ่งดอกบัน
เอ้ย
สองตัวไก่สร้างตัวเดียวก็เอาละ
ใหญ่เลยพี่น้องว่าเป็นตัวน้อยๆครับในกล้องอาจจะตัวน้อยนะครับ เอา
มันเหลือตัวนี้เด้อที่เหลือเพิ่นเหมาไปเบิดแล้ว มามีคู่แข่งมีซ้ำนี่แหละมีแต่ป่าไทยเจ้าของมันบ่นี่
<laughs>
เอาไปโลดไปที่หนึ่งไป
ถือสะดุ้งครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ครับ อุ้ยใส่ประมาณ30อัพ40พุ่นละ
โอเคเฮ็ดจังใดก็ได้แล้วล่ะที่หนึ่งมันเหลือซ้ำนี่
สุดยอดสุดยอด <laughs> ประมา
หมด เวลาเท่าใดวะ
ณ30กว่าครับพี่น้องนี่แหละผู้บันไดได้2ตัวป่ะครับปลา
น่าจังมุงแล้ว
เออนี่ผู้เพิ่นมาซอยครับพี่น้องเพิ่นมาซอย
ทีมงาน โอเคครับ
สุดยอดครับสุดยอด
ยินดีด้วยกับคนที่ได้รางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อ หมดเวลาพอดีนะครับเด้อเพราะว่าที่เหลือพอได้สั่งให้เพราะว่าเพิ่นรับเหมาไปหมดแล้ว
นี่แหละครับ
เชิญรถ จากบ้านนาทรายอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับเด้อ
โอ้ทีมบึงกาฬนี่ก็ได้มานแท้มื้อนี้
ครับเป็นคนได้ไปรางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อ
ทีมงาน ทางบึงกาฬครับพี่น้องเอาอีกแล้วครับ เอาสุดยอดครับผมสุดยอด เยี่ยมมากเยี่ยมมากครับผม
โอ้โหตัวผมเนี้ยไปแต่ขี้เดียด
<laughs> ใหญ่ตัวอ้วนงามดีได้นี่แหม นี่แหละราคาดีนะปลาหมึกป้อมนี่เพราะว่า
นี่แหละของแท้ครับ
แม่นครับนี่แหละราคาดีเด้อ โอ้ยงามงามตัวใหญ่ตัวอ้วนครับอุปุอยู่โอ้สุดยอดสุดยอดครับผม